Olight แจ้งมาว่าใครที่สั่งซื้อนะครับวันที่ 26 เมษายนนี้นะครับ 3 รายนะ 3 รางวัลนะครับ ก็จะมี giveaway หรือ GAW นะครับ giveaway ก็คือเป็นของขวัญแจกฟรีประมาณนี้นะครับ ให้แจ้งรหัสสั่งซื้อนะครับ มาที่ผม แล้วก็จะได้เจ้าตัวนี้นะครับ ฟรีๆเลยนะครับ 3 สิทธิ์นะ 3 สิทธิ์ก็คือจะชิปนะครับไปที่เขาเรียกว่าไปที่ที่อยู่ของพี่ๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อในเว็บนะครับ ในเว็บที่ผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แหละ แล้วก็แถมนู่นแถมนี่แถมนั่นมากมายแล้ว แล้วก็จะพิเศษอีกก็คือจะแถมเจ้าตัวนี้ i3E EOS นะครับ เป็นไฟฉายพวงกุญแจใช้ Triple A 3A นะครับก้อนหนึ่ง จะเป็นสี Antique Bronze แบบนี้นะครับ บริษัทเขาจะส่งไปที่พี่ๆเลยนะครับ ถ้าเงื่อนไข 1 สั่งซื้อภายในวันที่ 26 เมษายน 2023 นี้ 2 มียอดสั่งซื้อนะครับ 3 แจ้งรหัสสั่งซื้อนะครับ ก็คือหลังจากกดสั่งซื้อเสร็จมันจะมีรหัสของมันนะครับ แจ้งรหัสนั้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งไปทางแอดมิน แอดมินเขาก็จะจัดการส่งเจ้าตัวนี้ไปให้พี่ด้วย นอกจากอย่างอื่นที่พี่แถมได้ลดหรือว่าอะไรอยู่แล้วนะ จะได้ตัวนี้ด้วยนะครับ 3 สิทธิ์นะครับ 3 รายการเท่านั้นนะครับ ก็รีบๆเป็นก่อนจะหมดเวลาวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับ 26 ก็คือวันนี้นะครับผม i3E EOS Antique Bronze นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นตัวประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสีนี้นะครับผม ส่วนสีอื่นพวกนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นของเดือนเมื่อนานมาแล้ว แต่ของรอบนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ราคา 300-400 นะ แต่ว่าประเด็นมันคือมันสวยนะครับ นี่ลายแบบนี้นะครับ รีบๆกันเลย โอเคนะครับ ขอบคุณ Olight นะครับที่แจ้งข่าวนี้มานะครับ แล้วก็พี่ๆก็ได้ฟรี คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไหนๆก็สั่งซื้ออยู่แล้วนะครับ ได้ของแถมมากมาย ได้ส่วนลดมากมายแล้ว แค่แจ้งรหัสมา แค่นั้นเลยนะครับ พี่ๆก็จะได้ไปเลยฟรีๆ Give away ตามนี้นะครับ HEBI RAIDEN out.